สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เสด็จขึ้นทรงราชย์สืบสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 โดยทรงตอบรับขึ้นทรงราชย์เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 เป็นความปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่งของชาวไทยทั้งชาติ ที่ประเทศมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นหลักชัยและศูนย์รวมจิตใจของชาวไทย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ครั้งทรงดำรงตำแหน่งพระราชทายาททรงได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยจากสมเด็จพระบรมชนกนาถ ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์และโดยเสด็จไปทรงงานในพื้นที่ต่างๆกว่า 44 ปี เมื่อเสด็จขึ้นทรงราชย์ในฐานะพระประมุขของชาติทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา ทรงปกแผ่พระบารมีเพื่อให้ชาวไทยอยู่ดีมีสุขอย่างถ้วนหน้า พระราชทานความสุขแก่ประชาชนด้วยพระราชดำรัสอวยพรปีใหม่ การจัดแสดงดนตรีณพระลานพระราชวังดุสิต ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประมุขแห่งสงฆ์ซึ่งว่างเว้นมานานเพื่อดูแลและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มั่นคงและเป็นที่พึ่งทางจิตใจของพุทธศาสนิกชน พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ทรงปลูกฝังให้ชาวไทยยึดมั่นในความดีงามสุจริตเที่ยงตรง ทั้งหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตทรงปลูกฝังให้ปฏิบัติธรรมสวดมนต์สรรเสริญคุณพระรัตนตรัยในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พระราชทานทุนการศึกษาและอุปกรณ์การศึกษาแก่เด็กและเยาวชน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย มอบถุงยังชีพพระราชทานพร้อมกระแสพระราชดำรัสความห่วงใยเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยอย่างยิ่ง ทรงเตรียมการป้องกันความเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครด้วยการจัดข้าราชบริพารรวมจิตอาสาลอกคูคลองที่ตื้นเขินเปิดทางน้ำให้ไหลสะดวกมีความสะอาดงดงามเป็นระเบียบ ด้วยพระราชจริยวัตรอันงดงามและพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้นี้ เป็นพลังน้อมนำให้คนไทยสมานฉันท์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ยังความร่มเย็นเป็นสุขมั่นคงไพบูลย์แก่ประเทศชาติและประชาชน เนื่องในโอกาสมหามงคลสมัยที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 65 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2560 รัฐบาลและปวงชนชาวไทยขอถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นพระมิ่งขวัญปกเกล้าปกกระหม่อมอาณาประชาราษฎร์ตราบกาลนาน